คุยกันโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งไต้หวันครับผลโพลล่าสุดก่อนการเลือกตั้งเป็นอย่างไรโค้งสุดท้ายสัปดาห์หน้าเนี่ยเขาจะดันใครกันนะครับและไม่ว่าใครจะชนะเนี่ยจะเป็นรัฐบาลที่บริหารลำบากทำไมอาจารย์ถึงตั้งข้อสังเกตแบบนั้นนะครับสวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์นามครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับคุณวารินทร์สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับวันเด็กของเรา 13 มกราคมวันเลือกตั้งของไต้หวันนะครับวันเสาร์ที่ 13 มกราคมครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยอาจารย์บอกว่า too close to call ระหว่าง 3 พรรคนะครับคือ DPP ซึ่งก็เป็นพรรครัฐบาลปัจจุบันนะครับแล้วก็ยังมีก๊กมินตั๋งแล้วก็ Taiwan's People's Party นะครับไต้หวัน People's Party TPP ครับ
ใช่ครับใช่ครับ นับถอยหลังแล้วครับ <laughs> คุณวารินทร์เพราะว่าอีกแป๊บเดียวนะครับแล้วที่ไต้หวันเนี่ยเขาก็มีกฎเกณฑ์นะครับบอกว่า10วันสุดท้ายเนี่ยห้ามทำโพล
ครับ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นโพลที่เราเห็นเนี่ยก็คือเนี่ยแหละครับโพลตอนเนี้ยนะครับล่าสุดเนี่ยว่าออกมานี่ก็ยัง too close to call เหมือนเดิมนะครับสูสีมากหายใจรดต้นคอนะครับ
อืมอืมอืม อืม
หน้าตา คะแนนตอนนี้น่าจะประมาณอย่างนี้นะครับก็คือพรรครัฐบาลเนี่ย DPP เนี่ยยังนำนะครับคะแนนยังนำ
ครับ
แต่ก็ได้ประมาณ 30% เวลาสำรวจ นะครับ
อืม
แต่ว่านำห่างจากอันดับ2เนี่ยก็คือพรรค KMT เนี่ยเรียกว่าหายใจรดต้นคอมาเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าโดยโพลแต่ละสำนักเนี่ย ห่างกันแค่ประมาณ 2-4% นะครับ
ครับ
ซึ่งมันน้อยมากนะครับ ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือคะแนนของพรรคอันดับ3นะครับก็คือพรรค TPP มันลดลงไปเยอะนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ
ครับ
15% แล้วก็มีคนที่ยังไม่ตัดสินใจ
โอ้
undecided เนี่ยนะครับประมาณ 10% เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็คือมันก็พลิกได้หมดนะครับเพราะว่ามันเรียกว่า
ครับ
หายใจรดต้นคอกันจริงๆนะครับห่างกันนิดเดียวแล้วก็จริงๆเนี่ยมันก็ตัดสินแพ้ชนะตรงที่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันตอนนี้มันก็เหลือชัดเจนนะฮะว่ามันบีบว่ามันมีแค่2พรรคเองอะที่มีโอกาสชนะ นะครับก็คือ DPP หรือ KMT มันก็บีบนะครับให้คนที่เลือกพรรคที่3
ครับ
TPP เนี่ยหลายคนอาจจะต้องตัดสินใจ เทคะแนนไปข้างใดข้างหนึ่ง นะครับแล้วก็รวมถึงกลุ่มที่บอกว่ายังไม่ตัดสินใจด้วยอันนี้จะเป็นตัวที่ชี้ชะตาการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
อืม ครับการปรากฏตัวและการออกมาพูดถึงบทบาทของจีนของไช่อิงเหวินเนี่ยมีผลต่อคะแนนนิยมในโค้งสุดท้ายล่าสุดนี้ยังไงบ้างไหมครับ
คือจริงๆเนี่ยโค้งสุดท้ายนี้ทุกคนก็เรียกว่าพลิกเอาทุกกลเม็ดนะครับทุก ความได้เปรียบของแต่ละฝ่ายเนี่ยออกมานะครับจริงๆนายกตัวอย่างก็คือเขาก็เพิ่งมีดีเบตกันนะครับ ของพรรคก๊กมินตั๋งนี้ก็ไล่ยาวเลย10ข้อนะครับที่บอกว่าเป็นความล้มเหลวของรัฐบาลพรรค DPP ตลอดเวลา8ปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าต้องการที่จะย้ำ ว่า8ปีแล้วนะครับเบื่อหรือยังนะครับแล้วก็ที่เราเคยเล่านะฮะว่าของ KMT เขาจะเป็นสโลแกนว่า เลือกอีกข้างเนี่ยเลือก DPP เนี่ยจะมีสงคราม
อืม
นะครับแต่ว่าไช่อิงเหวินเนี่ยก็ออกมาอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของ DPP ว่าเขาต่อสู้ยืนหยัดความเป็นไต้หวันนะครับถ้าเลือกKMT เนี่ยจะกลายเป็นไปอ่อนๆต่อจีนนะครับก็ปลุกกระแสชาตินิยม ไต้หวันนะครับ ซึ่งจริงๆอันนี้ค่อนข้างมีจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับคุณวารินเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยหลายคนเคยสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมครั้งนี้
ครับ
KMT ถึงกล้าเล่นเรื่อง ความสัมพันธ์กับจีน
ครับ
เพราะว่าเขาบอกเลือกตั้งครั้งก่อนๆนี้ KMT พยายามเงียบเรื่องนี้นะครับเพราะว่ารู้ว่ามันไม่ได้คะแนนนิยมจากประชาชนนะครับไปสนิทกับจีนนะครับเพราะว่าคนไต้หวันก็ชาตินิยมอยากเป็นไต้หวันใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับ ครับ
แต่ว่าครั้งนี้นี่ KMT ชัดเจนมากเลยว่าเลือกเขานี่ความสัมพันธ์กับจีนจะดี นะครับเลือกเขาเนี่ยไม่มีสงครามนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเขาต้องการปลุกฐานเสียง นะครับของเขาเนี่ยให้ออกมาลงคะแนนด้วยนะครับเพราะว่าครั้งนี้มันแตกคะแนนเป็น3พรรคใช่ไหมครับ
อืม ครับ
การปลุกฐานเสียงดั้งเดิมของตัวเองเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นจุดสำคัญทีเดียวนะครับ
อืมครับนักธุรกิจไต้หวันที่อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่วันก่อนคุยกับอาจารย์คือไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งถูกไหมครับ
ใช่ครับเขาไม่มีเรียกว่าส่งคะแนนจากข้างนอกกลับมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
คนไต้หวันเนี่ยที่อยู่จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องการให้ความสัมพันธ์ราบรื่นนะเขาทำธุรกิจ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่สนับสนุนพรรค KMT นะครับแต่ว่าใช่ก็คือคนเหล่านี้ก็จะไม่ได้กลับมาลงคะแนนนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย KMT เนี่ยคือ KMT นี่จะมีปัญหาก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ย เขาบอกว่าไม่ค่อยมี
อืม
KMT นะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยจะแบ่งกันระหว่าง
อืม
DPP กับอีกพรรคหนึ่งคือ
อืม
TPP นะครับแล้วที่เราคุยกันเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วครับคุณวารินว่าเอ๊ะเราอาจจะคิดว่าสุดท้ายพอบีบเหลือ2พรรคเนี่ยคะแนนของ
อืม ครับ
TPP จะไปเทให้กับ KMT หรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่แน่อย่างนั้นไงเพราะว่าคะแนนคนรุ่นใหม่ของ
อืม
TPP เนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าให้เลือกระหว่าง KMT กับ DPP เนี่ยก็อาจจะเทไปให้ DPP นะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่า KMT นี่เป็นพรรคของอนุรักษ์นิยมนะครับเป็นพรรคของอดีตนะครับอันเนี้ย
ครับ อืม
ก็เป็นจุดอ่อนของ KMT นะครับแต่ว่า KMT ก็แก้จุดอ่อนนี้โดยการบอกไม่เป็นไรเขาเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมแต่เขาจะปลุกพลังอนุรักษ์นิยมให้ออกมาลงคะแนนให้ได้มากที่สุด
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คะแนนมันแตกเป็น3ขั้วนะครับ
ครับพวก silent voters ของเขาเนี่ย มีเยอะไหมครับแล้วอย่างคนรุ่นใหม่ที่อาจจะอยู่ในผลโพลผลสำรวจเนี่ย active ไหมฮะเขาจะออกมาเลือกตั้งกันเยอะไหมมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เหมือนอย่างของบ้านเราไหมครับ
คือจริงๆเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์อยู่ 2-3 อย่างนะครับคุณวาริน
ครับ
แน่นอนข้อที่1เนี่ยเขามีความอัตลักษณ์ความเป็นไต้หวันเขาสูง
ครับ
นะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้โดยทั่วไปกลุ่มหนึ่งก็สนับสนุนจุดยืนของ DPP นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับคุณวารินคนรุ่นใหม่เนี่ยเขานิยมประชาธิปไตย เขานิยมเสรีนิยมไอ้ความรู้สึกว่าพรรคการเมืองหนึ่งชนะการเลือกตั้งตลอดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยนะครับมีคนบอกเอ๊ะไต้หวันนี่เลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งนี่ก็จะเป็นพรรคเดียวชนะนี่มันไม่ค่อยประชาธิปไตยแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
ความเบื่อเนี่ยไอ้ความที่บอกว่าเอ๊ะมันถึงเวลาควรจะต้องเปลี่ยนขั้วบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้ swing voter เนี่ยเขาบอกเขาไม่ชอบ KMT อ่ะแต่ว่าเขาเบื่อมากแล้วกับ DPP นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ครองอำนาจมา8ปีแล้วตอนนี้ก็โอ้โหฝังรากในทุกภาคส่วนของสังคม นะครับมันก็มีกระแสที่อยากจะเปลี่ยนขั้วการเมืองและที่เห็นชัดเจนมากเนี่ยก็คือเอาจริงๆเนี่ย
ครับ
DPP จากที่เดิมอย่างน้อยก็คงจะได้เกือบครึ่งเนี่ยตอนนี้เหลือ 30% น่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเราบอก KMT นี่แน่นอนนะครับคะแนนลดลงนะครับแต่ว่า
ครับ
DPP ก็ลดลงเยอะเหมือนกันนะครับก็เขาบอกจริงๆก็คืออีก
ครับ ครับ
70% ไม่เอาDPP อะครับ
ครับของเขาเป็น coalition ใช่ไหมครับเวลาเลือกไปแล้วเนี่ยฮะเขารวมสองพรรคทำงานเป็นรัฐบาลได้ไหมครับหรือต้องพรรคใดพรรคเดียวเท่านั้นฮะ
โอ้ไม่ครับเป็นระบบประธานาธิบดีเหมือนสหรัฐนะครับก็คือเป็นเลือกคน เพราะฉะนั้นก็เป็น
อืม
winner takes all นะครับ
อ๋อฮะ
เพียงแต่ว่าก็คล้ายๆกับสหรัฐก็คืออาจจะเป็นไปได้นะครับที่ประธานาธิบดีเป็นพรรคหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าสภาเนี่ยอีกพรรคหนึ่งได้เสียงข้างมาก
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีการพูดกันว่าผลเนี่ยอาจจะออกมาเป็นว่าประธานาธิบดีเนี่ยอาจจะยังเป็นพรรค DPP ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวของสภาเนี่ยน่าจะเป็นพรรค
อืม
KMT กับพรรค TPP เนี่ยรวมกันเป็นเสียงข้างมากซึ่งก็จะมาสู่ประเด็นที่กำลังบอกว่าเอ๊ะทำไมการบริหารถึงไม่ง่ายหรอกครับ
โอ้ จะลำบากใช่ไหมครับไม่ว่าใครชนะก็ตามครับครับมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับถ้าเป็นเช่นนั้นถ้าเกิดว่า
ไม่ว่าใครจะชนะ
DPP ได้เป็นประธานาธิบดีแต่สภาเป็น KMT กับ TPP ครับ
ก็ทำให้ขับเคลื่อนกฎหมายต่างๆลำบากนะครับแต่จริงๆเนี่ยที่บอกว่าลำบากนี่มันลำบากอย่างนี้นะครับคุณวารินก็คือรอบนี้เนี่ย โดยการประเมินนะครับคิดว่าสุดท้ายแพ้ชนะกันน้อยมากจะสูสีมากผลการเลือกตั้งสุดท้าย
ครับ
ระหว่างกับที่2ซึ่งมันต่างมากจากเมื่อ4ปีที่แล้วซึ่งพรรค DPP เนี่ยชนะได้ฉันทามติชัดเจน นะครับคือชนะขาดนะครับไม่มีคำถามเลยแต่ว่าครั้งนี้ ไม่ว่าใครจะชนะนะครับจะสุดท้ายจะเป็น DPP หรือเป็น KMT เนี่ยมันจะชนะเฉือนกันนิดเดียว
ครับ
นะครับแล้วมันจะคล้ายๆกับว่าไปเลือกว่าเราไม่ชอบใครมากกว่ากัน
อืม
มันไม่ใช่ว่าไปเลือกว่าชอบใคร นะครับ
อืม
อย่าง KMT นี่เขาไม่ได้หาเสียงให้คนชอบเขาเลยนะครับเขาหาเสียงแค่ว่าเลือกอีกฝ่ายหนึ่งมีสงคราม นะครับ
อืม อืม
คือตอนนี้มันเป็นการหาเสียงว่าเอ้ยคุณไม่ชอบใครมากกว่า นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้คนที่ชนะจริงๆแล้วเนี่ยคงไม่ได้เรียกว่าได้ฉันทามติชัดเจนจากประชาชน นะครับเราคงพูดไม่ได้บอกว่าไอ้ KMT ชนะแปลว่าโอ้เขาอยากจะดีกับจีนแล้วคนไต้หวันหรือว่า DPP ชนะนะครับโอ้แปลว่าโอ้ชัดเจนเลยเขาไม่เอาจีนเพราะว่าสุดท้ายมันจะต้องสูสีเฉือนกันมากนะครับคุณวาริน
อืม ครับ
และอันนี้ทำให้ไอ้ตัวรัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับไม่ได้เรียกว่าบริหารจะไม่ง่ายครับเหมือน
ครับ
เวลาที่ชนะขาดแบบครั้งที่แล้วนะครับ
ครับความเคลื่อนไหวของจีนกับสหรัฐตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็จริงๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราลุ้นกันว่า10วันสุดท้ายเนี่ยจีนจะมีท่าทีอะไรหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเราจำได้เมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ยพอจีนมาแข็งกร้าวเอาช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็กลายเป็นว่าเป็นผลให้เนี่ย swing voter เขาเทคะแนนตบหน้าจีนนะครับบอกว่าเอ๊ะถ้าขู่เราเราก็จะยิ่งสวนทางคุณนะครับจริงๆเนี่ยคุณวารินอาจจะเห็นว่าสีจิ้นผิงพูดนะครับสวัสดีปีใหม่ คำอวยพรปีใหม่กับประชาชนจีนเนี่ยก็พูดเรื่องว่า
ครับ
ไต้หวันนะครับแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรที่ผิดแผกจากเดิมนะครับก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรว่าแข็งกร้าวขึ้นร้อนแรงขึ้นหรือจะ
อืม อืม
กระทบกับการเลือกตั้งไต้หวันยังไม่มีแต่คนก็รอดูเหมือนกันว่าเอ๊ะ10วันสุดท้ายโค้งสุดท้ายเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่านะครับ
อืมครับ
ขณะที่ของสหรัฐเนี่ยยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกครับคุณวารินมันจะไปเป็นตอนเลือกตั้งสหรัฐเอาเดือนพฤศจิกายน
ครับ โอ
ซึ่งต้อนนั้นเนี่ยมันก็จะน่าสนใจเหมือนกันว่าฝั่งสหรัฐเนี่ยใครตกลงใครชนะแล้วคนนั้นมีนโยบายต่อเรื่องไต้หวันอย่างไรนะครับ
อ๋อครับอ๋อแสดงว่าตอนนี้กับการเลือกตั้งไต้หวันเนี่ยไบเดนไม่ได้มีบทบาทอะไรใช่ไหมครับ
มีนักวิเคราะห์ไต้หวันเนี่ยมองว่าไบเดนเนี่ย ต้องการให้ผู้สมัครของพรรค DPP เนี่ยอย่าร้อนแรงเกินไป
อืม
กับเรื่องของจีน
ครับ
นะครับเพราะว่าผู้สมัครพรรค DPP เนี่ยนะครับไล่ชิงเต๋อเนี่ย
ครับ
เขาค่อนข้างที่จะแรงกว่าไช่อิงเหวินคนก่อน นะครับ
ครับ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็มีความกังวลนะครับว่าเอ๊ะถ้าเขาชนะถ้าเขาได้ขึ้นมาเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เกิดความตึงเครียดหรือเปล่าซึ่งไบเดนอาจจะไม่ต้องการความตึงเครียดตอนนี้นะครับที่มีทั้งปัญหายูเครนมีทั้งปัญหาอิสราเอลฮามาสแล้วก็จะเป็นปีเลือกตั้งเขาด้วยนะครับ
ครับ
ก็มีการพูดกันในหมู่นักวิเคราะห์นะครับการเมืองระหว่างประเทศว่าทางสหรัฐก็คงพยายามสื่อสาร DPP ว่าเอ้ยอย่า ร้อนแรงในเรื่องนี้นะครับในปีนี้นะครับ
อืมครับคุณวิลเลียมไลหรือว่าไล่ชิงเต๋อเนี่ยทำไมฮะทำไมเขาถึงแรงหรือว่ากล้าแรงเขามีความมั่นใจอะไรหรือว่าเขา มีปัญหาอะไรกับจีนมากขนาดนั้นนะครับ
คือคุณวาริน เป็นเรื่องฐานเสียงของแต่ละพรรค
ครับ
ถูกไหมฮะคุณวารินอยากจะได้คะแนนเสียงของโอ้โหฐาน hardcore ที่สนับสนุนพรรค DPP คุณวารินก็ต้องแรงเรื่องของจีน
อืม
นะครับถึงเนี่ยจะชนะได้เป็นตัวแทนพรรค คนบอกโอ้ยคนนี้เป็นคนจริง นะครับเป็นคนที่พูดที่สิ่งที่ใจคิด ไม่กลัว
อืม
ความกดดันของจีนนะครับที่บอกว่าเขาแรงเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นผู้สมัคร ผู้นำไต้หวันคนแรก ที่เคยประกาศตัวว่าเขาเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่อง ว่าไต้หวันต้องเป็นเอกราช
อืม
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเพราะว่าก่อนหน้านี้คนคิดว่าไอ้พูดแบบนี้ฆ่าตัวตายทางการเมืองนะครับ
อืมอืม
แต่กลายเป็นว่าไอ้ตอนนี้พูดแบบนี้กลายเป็นคนจริงทางการเมือง นะครับกับฐานเสียงของตัวเองใช่ไหมครับมันบริบทยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปมันก็เลยทำให้ครั้งนี้หลายคนบอกว่าถ้าเขาชนะเนี่ยแน่นอนว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองฝั่งของช่องแคบเนี่ยมันแรงขึ้นแน่นะครับร้อนแรงขึ้นแน่ครับ
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ ดูแคนดิเดตของแต่ละพรรคก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วนะครับแต่อาจารย์บอกว่าคนรุ่นใหม่เองเนี่ยก็มีจุดยืนมีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ยมี up and coming หรือมี rising star บ้างไหมครับในบรรดาสามพรรคเนี่ยฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราดูเนี่ยแต่ละทีม ทั้ง3ทีมเนี่ยพยายามครับดึงพลังของคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับแต่ว่าเขาจะอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาจะพยายามที่จะเน้น อะไร กระตุ้นต่อมของคนรุ่นใหม่เนี่ยคนละเรื่องกัน
ครับ
ครับคือยกตัวอย่างว่า DPP เนี่ยก็กระตุ้นให้ความรู้สึกความเป็นไต้หวันของคนรุ่นใหม่
อืม อืม
นะครับKMT ก็พยายามจะกระตุ้นต่อมเรื่องทุจริตคอร์รัปชันของ DPP เรื่องว่า 8 ปีที่ผ่านมาจะกลายเป็นเผด็จการประชาธิปไตยแล้วนะ
อืม อืม อืม
ประชาธิปไตยไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะใช่ไหมกระตุ้นต่อมเรื่องพวกนี้แล้วก็กระตุ้นต่อมว่าคุณอยากมีสงครามหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าถ้าถามจริงๆก็ไม่มีใครต้องการสงคราม
อืม
นะครับเขาก็อยากเป็นไต้หวันแต่เขาก็ไม่ต้องการรบนะครับคุณวารินนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าตกลงแล้วคุณชั่งน้ำหนักยังไงส่วนพรรค
ครับผม อืม
TPP เนี่ยก็จะกลายเป็นบอกว่าโอ้โหน่าเบื่อทั้งสองคนน่ะนะครับ
อืม
TPP นี่ก็เป็นอดีตใช่ไหมครับ
อืม
DPP ก็น่าผิดหวัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเป็นทางเลือกใหม่นะครับ
อืม
ก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วทั้ง3พรรคนี่ก็พยายามอยู่แล้วที่จะดึงเสียงคนรุ่นใหม่ในคนละรูปแบบกันนะครับ
อืม
แต่ว่า จริงๆเนี่ยเราบอกว่าถ้าโดยทั่วไปเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยเสียงสนับสนุน KMT จะน้อยหน่อยนะครับถ้าเอามากางดูจาก3พรรคนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับในระยะยาวแล้วเนี่ยคือถึงแม้จีนจะไม่พูดอะไรตอนนี้ก็ตามนะครับแต่เราก็ทราบ ว่าตอนที่เกิด tension ครั้งที่แล้วตอนที่ Nancy Pelosi ไปไต้หวันเนี่ยตอนนั้นก็เริ่มมี message ออกมาแล้วว่ายังไงแล้วเนี่ย eventually เนี่ยจีนก็ one China policy ไต้หวันก็เป็นส่วนหนึ่งของจีนมัน it's a matter of time คือจะช้าหรือเร็วเท่านั้นแล้วผมก็เชื่อว่าคนไต้หวันก็น่าจะ ได้ message นี้เคลียร์กว่าพวกเราซึ่งอยู่นอกไต้หวันด้วยซ้ำนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยการที่ DPP KMT TPP มามีจุดยืนที่ต่างกันเรื่องของจีน อย่างเงี้ยมันมีน้ำหนักมากพอเหรอครับในการที่จะ ในระยะยาวนะฮะสำหรับคนไต้หวันที่ยังไงแล้วสุดท้ายจีนก็ต้องจัดการกับไต้หวันเหมือนกับฮ่องกงอย่างเงี้ยฮะ
คือจริงๆเนี่ยมันก็ ถามว่าสองขั้วการเมืองนี้นะครับต่างกันยังไง นะครับ ก็ง่ายๆก็คือโอเคทั้งสองคนบอกไม่อยากรวมชาติใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับทุกคนบอกไม่มีใครหาเสียงว่ามารวมชาติกันเถอะกับจีนนะครับ
อืมอืม
แต่ว่ามันต่างกันเพราะว่า DPP เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะค่อยๆเดินไปสู่เอกราช
ครับ
นะครับหรือเขาเป็นเอกราชแล้วหรืออะไรอย่างเนี้ยนะครับแต่ว่า KMT เขาบอกว่าเฮ้ยเราเป็นแบบนี้ของเราไม่รู้เป็นยังไงอะนะครับ
อืม
แล้วก็อนาคตรวมชาติเป็นเรื่องอนาคต นะครับ
อืม
ก็คือ KMT ไม่ได้ปฏิเสธ ใช่ไหมครับ
อืม
เรื่องการรวมชาติแบบเหลือศูนย์นะครับ
ครับ
ซึ่งจีนเนี่ยก็ยังบอกว่าอันนี้ยอมรับได้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เราเห็นตรงกันว่าอย่างน้อยเราเป็นพี่น้องกันนะครับเราเป็นจีนนะครับ
อืม อืม
เราก็คุยกันได้เรื่องต่างๆนะครับแต่ว่า
อืม
DPP เนี่ยเขาปฏิเสธเริ่มต้นตรงนี้นะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยมันน่าสนใจประเด็นหนึ่งก็คือหลายคนคิดว่าถ้า KMT กลับมาเนี่ยมันจะเป็นยุคฮันนีมูนเหมือนสมัยยุคหมายิงจิว
ครับ
ซึ่ง8ปีนั้นเขาจีนกับไต้หวันเขาโอ้มีข้อตกลงการค้ากันนะครับค้าขายกันรุ่งเรืองนะครับแต่ว่าผมก็อยากจะตั้งข้อสังเกตว่าถึง
อืม อืม
KMT กลับมารอบนี้นะครับมันไม่ง่ายเหมือนครั้งนั้นละ
ครับ
เพราะว่าบริบทเปลี่ยนไปเยอะนะครับหนึ่งก็คือกระแสคนรุ่นใหม่ในไต้หวันก็เปลี่ยนไปมาก
ครับ
นะครับอันที่สองก็คืออะไรครับอันที่สองก็คือความสัมพันธ์จีนสหรัฐก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถึง KMT จะกลับมาจริงๆความสัมพันธ์ก็คงไม่ได้ง่ายไม่ได้บริหารง่ายไม่ได้บอกว่าโอ้โหจะราบรื่นกลับไปฮันนีมูนได้เหมือนในยุคของมายิงจิวครับ
อืม ครับถ้าดูจากโครงสร้างประชากรแล้วเนี่ยมีโอกาสไหมครับที่จะนำไปสู่การยุบสลายหรือว่าการสูญพันธุ์ของ KMT แล้วถูกแทนที่ด้วย TPP
ก็เป็นเรื่องในอนาคตนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว KMT ก็มีคนรุ่นใหม่ หลายคน
อ๋อ
นะครับแล้วยกตัวอย่างว่าเช่นผู้ว่าไทเปใช่ไหมครับซึ่งเป็น
ครับ ครับ
เหลนของเจียงไคเชกอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจ
อืมครับครับ
นะครับแต่ว่าการเมืองนี่คุณวารินครับมีขึ้นมีลง
อืม ครับ
นะครับบางก็เราเห็น เนี่ยนะครับ DPP เคยรุ่งเรือง KMT ก็เคยรุ่งเรืองนะครับคุณวาริน
ครับ ครับ
แล้วก็ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ขึ้นลงอะครับ
อืมครับ ปิดท้ายครับอาจารย์ยินดีกับเรื่องวีซ่าถาวรไทยจีนไหมครับ1 มีนาคมนี้
โอ้ครับผมคิดว่า อันนี้ก็ทำให้ ชัดเจนนะครับว่าไอ้ตัวของการเดินทางระหว่าง2ประเทศเนี่ยนะครับก็จะเปิดกว้างนะครับง่ายสะดวกมากขึ้นนะครับทั้งสองทางนะครับแน่นอนว่าของเราเนี่ยเคยฟรีวีซ่ามาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ของจีนเนี่ยก่อนหน้านี้คุณวารินที่เราเคยติดตามข่าวนะครับก็ฟรีวีซ่าให้กับบางประเทศแล้วก็เป็นข่าวดีครับที่ตอนนี้ก็เพิ่มไทยเข้าไปใน
อืม
list ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ได้อ่านตัวรายละเอียดนะครับ
ครับ
ว่า ไขอะไรเป็นยังไงระยะเวลานะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกแน่นอนครับคุณวาริน
อืม ครับ ปีมังกรปีนี้ครับอาจารย์มีอะไรน่าตื่นเต้นไหมครับความสัมพันธ์ไทยจีนที่อาจารย์อยากให้จับตามองเป็นพิเศษ
จริงๆแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยนะครับปีนี้ ก็น่าจะเป็นปีที่ดีนะครับแล้วเราก็บอกเริ่มต้นปีจริงๆก็เป็นข่าวดีแล้วคุณวารินครับสัญญาณบวกของเรื่องของ การฟรีวีซ่านะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้การเดินทางมันเรียกว่าสะดวกมากขึ้นเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ทั้งเรื่องการค้าการท่องเที่ยวการลงทุนเนี่ยนะครับผมว่าก็คงจะเป็นปีที่ จีนเปิดเมืองอย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็เป็นปีที่จีนก็ต้องการฟื้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เราก็ต้องพยายามที่จะแสวงโอกาสนะครับจากความร่วมมือทางเศรษฐกิจไทยจีนในเชิงรุกครับ
ครับผมอาจารย์ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับและสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ครับดร.อาร์มตั้งนิรันดรนะครับวันนี้ China Update เลื่อนมาเร็วขึ้น1วันจากปกติจะอยู่ด้วยกันทุกวันพุธแต่วันพรุ่งนี้อาจารย์อาร์มติดภารกิจนะครับก็มาอยู่กับเราในวันนี้ครับดร.อาร์มตั้งนิรันดรผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมรายการในทุกแพลตฟอร์มนะครับคลื่นความคิด ข่าวเด่นประเด็นร้อน EconPlus